คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมและคำพูดหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะครับ
เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ เรามาพบกับเกมขุมทรัพย์แห่งแอตแทกหรือสาวถ้ำของค่าย พี จี นั่นเองนะ เกมนี้ถือเป็นเกมสล็อตแตกง่ายและแตกหนัก แตกจริงที่สุดในค่าย พี จี นะตอนนี้นะ เกมกำลังแตกกำลังแจกเลยนะ เวลานี้ เกมนี้คือเกมสาวถ้ำนะกำลังมาแรงที่สุดในค่าย พี จี ตอนนี้แล้วนะ เกมนี้ตัวเขียวแดงทองชมพู น้ำเงินจะเป็นตัวที่สุดในเกมนี้นะ และเขาว่ากันว่าเกมนี้แตกหนัก เรามาลองกันดูเลยกับทุนที่ สองร้อยสี่สิบ บาท สล็อต True Wallet วันนี้ เรามาดูกัน เราไปเริ่มกันที่ bet สามนะ เล่นปรับ bet ไปเรื่อยๆนะเนี่ยเห็นไหมมันแตกดีจัดๆนะสำหรับสาวทำนะตอนนี้นะ มาแรงที่สุดก็ว่าได้แล้ว แล้วลุ้น scatter ด้วย ว่าไงลงไม่ลง อึ๊บโอ้โหลงเฉยห้าตัวไหมอึ๊บโอ้ห้าตัวด้วย และมาแล้วไง scatter มาก่อนเลยห้าตัวชัวร์จริงสำหรับสล็อต True Wallet นะ ผมบอกเลยเว็บนี้คือแตกดีจัดๆนะ แต่ในฟรีอันนี้อย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากนะ เพราะว่ามันเข้าง่ายจัดๆ มา มาดูกันต่อเลย สวยจัด อันนี้ยิ่งไหลยิ่งได้ตัวคูณใน free spin มันจะเป็นเพิ่มคูณทีละสอง แต่ตอนนี้จ่ายเราก่อนนะ เอ๊บสวย ขอเขียวช่องสามไม่ลงเจ็ดหมุนสุดท้าย กับคูณสิบว่าไง แตกหน่อยลูก เอาดีๆ สวยวิถ้าทองมาช่องสามตึงนะ โอ้โห ไม่มานะสี่หมุนละ กับสิบคูณสิบสองว่าไง ท้ายพายุหรือเปล่ามาดูกันเลย ขอหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าก็ได้กำไรอยู่ดีนะ เพราะว่าทุนเรามาแค่สองร้อยสี่สิบหกบาทเท่านั้นนะ ฝากแบบเศษนะ เศษที่เหลือจาก True Wallet นะทุกคน อย่าลืมไปตามมันได้นะ อันนี้คือ trick นะ ผมบอกเลยฝากแบบ เอาลุ้นอีกแล้ว ฮะ เข้าง่ายไปมุ้ยลุ้นไปลุ้นมาเนี่ย เห็น อึบ โอ้โห ลงอีกแล้ว เข้า free spin ง่ายจัดๆเลยนะ เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องซื้อ free spin นะสำหรับสาวถ้ำนะ ผมบอกเลย ตอนนี้เกมกำลัง bug อยู่นะ แล้วมาดูกันสิบหมุนว่าไง ให้เยอะกว่าเมื่อกี้หน่อยก็ได้นะ ฮะ อึบ โอ้โห เอาดีๆสวยจัดขอเขียวช่องสอง ได้แหม่มนะได้เขียวได้เคด้วย นี่แหละช็อตนี้แหละนี่ไง มา โอ้โหเจช่องสองว่าไง ไม่ลงไม่เป็นไรนะยังได้ big win นะ เห็นไหมเกมนี้กดไม่กี่ทีทำกำไรได้มหาศาลอยู่นะ ถือว่าเศษใน wallet ของเราสามารถฝากเข้ามาเล่นกับเว็บนี้ได้นะ จ่ายจริงและจ่ายตรงนะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำด้วยนะเว็บนี้ ไปตามมันได้นะรีบไปตามมันเลยนะตอนนี้เกมกำลัง bug อยู่นะเนี่ยเห็นไหม คูณสิบสอง สิบสี่แล้วนะ อ่ะสี่หมุนสุดท้ายท้ายพายุหรือเปล่ามาดูกันเลย ว่าไงสวยจัดเห็นไหม เกมกำลังบั๊กเข้าฟรีง่ายจัดๆนะเห็นไหม อ่ะ big win อีกแล้ว เงินรางวัลก้อนโตเข้าไปแล้วเงินรางวัลจบที่เงินรางวัล mega นะหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท อีกสามหมุนกับ ว่าไง เออขอสวยๆเค โอ้โหไม่ลงนะ อีกสองหมุนเท่านั้น เธอเจ็บจี๊ดนะเนี่ย เอาดีๆ อ่ะไม่เป็นไรนะถือว่ากำไรก็เยอะพอสมควรอยู่นะ เข้าฟรีนะเราไม่ได้ซื้อเราไม่ต้องเสียดายนะ อ่ะเงินรางวัลรวมสองร้อยแปดสิบบาท มาลองขยับไปที่เบ็ดห้านะ จะถึงพันเนี่ยแหละขอถึงพันได้ไหม หืมเคหุ้ยผ่านทั้งหน้าดูน้ำเงิน ได้ถอนละผมบอกเลย ช็อตนี้ได้ถอนเลยช็อตเดียวเท่านั้น เอาเรื่องจัดๆนะสำหรับสล็อต True Wallet เว็บนี้นะ แตกดีและแตกหนักจริงๆนะ รีบไปตามมาได้นะเกมกำลังแตกกำลังแจกนะ และผมบอกเลยว่าตอนนี้เกมกำลัง bug ด้วย เข้าฟรีง่ายมากๆนะ อ่ะเงินรางวัล mega เข้าไปแล้วนะ อ่ะจบที่เงินรางวัล super mega สามร้อยยี่สิบหกบาทนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วไปตามมาได้นะที่สล็อต True Wallet เว็บนี้นะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะ ที่ลิงก์ด้านล่างเลยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ